ไปตามสไตล์ JUV กันไปเลยนะจ๊ะ อีกหนึ่งอย่างที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้ผลิตภัณฑ์ของ JUV เนี่ยเขาเป็นกันแดดออร์แกนิก ฉะนั้นดีต่อเราแล้วยังดีต่อโลกด้วยนะคะ ก็คือจะไม่ทำลายปะการังด้วย ฉะนั้นคนที่ชื่นชอบการไปเที่ยวทะเลดำน้ำนะคะ ขอให้มี JUV ติดกระเป๋าได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะสูตรไหนก็ตามเนาะ วันนี้ค่ะบอกเลยว่าการที่โซพูดมายาวนานขนาดนี้ยังไม่ได้ครึ่งของผลิตภัณฑ์ของคุณสมบัติของเขาเลยเนาะเอาล่ะวันนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารของเรานะคะขึ้นมาเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปรวมถึงเคล็ดลับการดูแลผิวแบบ JUV กันด้วยนะคะเรียนเชิญคุณนิชานหรเวชกุลค่ะผู้อำนวยการฝ่ายการบริหาร
การที่เรามีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างจะต้องทำกิจกรรมหลากหลายในแต่ละวันนะครับ ก็คือเราก็เลยได้เลือก superfruit เนาะที่เพราะว่ามีสาร antioxidant สูงนะครับมาผสมอยู่ในเป็นส่วนผสมหลักของทุกสูตรและในทุกผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เพราะว่า antioxidant ก็คือช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มลภาวะต่างๆ ในแต่ละวันได้ครับ
เห็นบอกว่าเป็นออร์แกนิกด้วยฉะนั้นก็คือไม่แพ้แน่นอนสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวไม่ว่าจะผิวประเภทไหนเนาะ
ครับ ใช่ครับผมก็คือถ้าใช่เพราะว่าจุดสำคัญนะครับคือ JUV เนี่ยเราออกแบบมาก็คือสำหรับคนที่ผิว sensitive แล้วก็แพ้ง่าย ก็คือถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับก็คือตัว JUV Water Gel นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับก็คือทาแล้วก็เบาสบายผิวนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เหมือนกับ เกะมันไม่ได้รู้สึกหนักหน้าเนาะครับ
ค่ะก็คือสบายผิวไปเลยที่สำคัญคือควบคุมความมันได้อย่างดีด้วยนะคะอ่ะ
ใช่ครับผม ใช่แล้วครับ
ต้องขอขอบพระคุณคุณนิชานมากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ อุ้ยไม่ได้ยินเลย <laughs> ใครคะใครคะ อ่ะค่ะฝั่งนี้ใครคะใครคะ เอาล่ะถ้าทุกคนทราบแล้วหรือใครที่ยังไม่ทราบนะคะไปรับชม VTR JUV Sunscreen กันเลยค่ะ
สนุกเต็มที่กับทุกกิจกรรมแบบไม่กลัวแดด ปกป้องผิวจากรังสี UV และมลภาวะ ด้วย JUV กันแดดออร์แกนิก 2 สูตร เนื้อ water gel และเนื้อ matte พร้อมฟื้นบำรุงผิวอ่อนเยาว์จาก superfruit เข้มข้น เสริมเกราะให้ผิวสู้แดดในทุกโมเมนต์อย่างมั่นใจ JUV Superfruit Super Block อวดผิวใสบำรุงผิวสวย
เดี๋ยว ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆให้กับ New Friends of JUV ค่ะ
แต่ฉันเป็นไปเธอข้างในสิ่งแบบนี้ ด้วยความน่ารักของเธอทำใจฉันเต้นแรงทุกทีใช่เธอหรือเปล่า วันเวลาช่างแสนดี คนนี้แน่เลย You are the one like I've never met before. Look in your eyes, it makes my heart just feel I can be beating on. I wish you feel the same. Look in my eyes again, 'cause I'm not gonna change. ถ้าเธอและคิดเหมือนกัน เหมือนกับฉัน โปรดบอกมาสักคำจะได้ไหม เพราะความรู้สึกตรงนี้นี่แหละที่ให้ไป อยากให้มันตรงกับหัวใจ ของเธอ ของเธอ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเบกกี้ สมมงไหมคะทุกคนสมมงไหมคะ สมมงเนาะและนี่ค่ะคือการจ๋ายังไงคะ โอเค และนี่คือการเปิดตัว Friend of JUV อย่างเป็นทางการค่ะเบคกี้รีเบคก้าเบเนเจฟจ้า หนูคะ
ครับ
วันนี้เบกกี้ขาแฟนๆ รับชมเราผ่านทาง live streaming รวมถึงเซ็นทรัลเวิลด์เยอะมาก ๆเลย
โอ้ใช่ คนมาหาเยอะมากเลย ขอบคุณนะคะ
เราซาวเสียงกันสักนิดนึงไหมฮะ ใครเป็นมัมหมี่บ้างจ๊ะ โอเค แล้วฮันนี่อยู่ไหนคะ
อันสุดท้ายนะคะ แฟนจ๋าอยู่ไหนคะ
<laughs> เบกกี้บอกว่าไม่เหลือมัมหมี่แล้ว เออไม่เป็นไรยังมีมัมหมี่โซอยู่ตรงนี้นะ เออเอาล่ะ วันนี้นะคะเป็นการเปิดตัว Friend of JUV อย่างเป็นทางการ เราจะต้องให้น้องเบกกี้แนะนำตัวรวมถึงทำท่าโพสท่าสไตล์แบบสู้แสงแบบแซ่บที่สุด โอเคไหม
ครับ
หนูพร้อมไหม
แนะนำตัวก่อนใช่ไหมคะ
แนะนำตัวก่อนพร้อมท่าโพสแบบแซ่บที่สุด
ยังไงดีเซ
เดี๋ยวให้หนูคิดตรงนี้สดๆเลย เดี๋ยวพี่โซจะขยับมาตรงนี้ ให้แฟนๆได้ถ่ายหนูแบบเต็มๆนะคะ
โอเค
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว แนะนำตัวเลยจ้ะ
แนะนำตัวก่อนนะ แล้วค่อยทำท่า
<laughs> ได้เลย
โอเค สวัสดีค่ะ เบกกี้ยามชองนะคะ
ลูกสาวโตแล้ว <laughs> อ่ะขอเสียงกรี๊ดทีกับเบกกี้หน่อยค่ะ โอ้โห ดีใจแทนน้องมากๆเลย วันนี้เบกกี้รู้สึกยังไงบ้าง แฟนๆมาให้กำลังใจเราเยอะเลยค่ะ
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ คนมาหาเยอะมากๆจริงๆ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะที่เชิญหนูมางานนี้ แล้วก็ให้หนูเป็น Friend of JUV นะคะ ดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นว่าปีนี้จะได้เจออะไรกันบ้างค่ะ
ถูกต้อง ถ้ารักเบกกี้ก็ต้องรัก โอ้ยเห็นไหมรักเบกกี้แล้วรักใครนะคะ
เก่งมาก
เก่งมาก เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เราพูดคุยกันสองคนเนี่ยอาจจะมีข้อมูลน้อยสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เราจะต้องเรียนเชิญท่านผู้บริหารขึ้นมาพูดคุยกับเราเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ
ได้ได้ค่ะ
เบกกี้ค่ะ เรามาโพสท่าท้าแดดกันตรงนี้แป๊บหนึ่ง อุ้ยขอโทษจ้า เราโพสท่าท้าแดดกันตรงนี้แป๊บหนึ่งนี่เลย ให้คุณพี่เขาแบบเซตเก้าอี้กันก่อนนะจ๊ะตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะคะ
โอเค
เรียนเชิญนะคะคุณนิชานหรเวชกุลค่ะ ขึ้นพูดคุยกับเราอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เรียนเชิญค่ะ นะถึงช่วงการพูดคุยกันตรงนี้นะฮะโซเชียลว่าหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะอยากรู้เลยวันนี้ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้รับตำแหน่งเป็น Friend of JUV คะ
ครับผมก็แบรนด์ JUV นะครับเราต้องการจะสื่อถึงคนรุ่นใหม่เนาะซึ่งเขาเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของเราเป็นคนที่มี passion ในการดูแลตัวเอง ชอบออกไปค้นหาทดลองสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับแต่คนกลุ่มพวกนี้เขาก็ยังใส่ใจให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ในประสิทธิภาพของมันนะเนาะ เราก็เลยมองว่าด้วยแบรนด์ image ของเราเนี่ยครับคือเราก็เป็นแนวสนุกสนานสดใสมีพลัง เราก็เลยอยากจะนำจุดเนี้ย มาเป็นจุด ที่ทำให้คนรู้จัก ว่าเราไม่ใช่กันแดดทั่วไปนะครับแต่
อืม
JUV sunscreen เนี่ย JUV กันแดดเนี่ยเป็นกันแดดออร์แกนิกนะครับก็เลยมาพร้อมคอนเซปต์นี้นะครับสนุกทุกแสง
ค่ะ
JUV กันแดดออร์แกนิกครับ
แต่คุณนิชานคะลูกสาวซ่ามากเลยนะคะซนมากเลยนะคะ
ครับผม
รับมือไหวไหมคะ
น่าจะไหวนะครับ คือด้วยที่แบรนด์เรานะครับเลือกพรีเซนเตอร์คนล่าสุดเป็นน้องเบคกี้เนี่ยนะครับก็เพราะว่าน้องมี character เนาะมีหน้าตาน่ารักมีความสดใสขี้เล่นเมื่อกี้ที่ร้องเพลงก็ขี้เล่นมากเลยมีความเป็นธรรมชาตินะครับก็คือผมว่าเหมาะกับภาพลักษณ์ของแบรนด์เรามากเลยนะครับแล้วก็อีกทั้งน้องก็ ดูเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ ค่อนข้างเป็นเหมือนพลังความ fresh ของคนรุ่นใหม่ เนาะก็คือผมเชื่อว่าน้องอ่ะเหมือนจะพร้อมทำทุกกิจกรรมโดยไม่แบบไม่กลัวแสงเลยเนาะก็เลยน้องก็น่าจะมีศักยภาพที่จะสื่อสารให้กับคนรุ่นใหม่ว่าแบบเป็นตัวแทนของ
ค่ะ
JUV ครับ
นี่เลย ก็เลยได้รับลงตำแหน่ง Friend of JUV ไปเลยวันนี้ ส่วนเบกกี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง ช่วงที่ถูกทาบทามเนอะตอนแรกเห็นบอกว่าก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ JUV อยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ค่ะ จริงๆก็ใช้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบไปสู้แดดทุกๆวันอยู่แล้วค่ะ ไม่ก็ตีเทนนิสต่อยมวยว่ายน้ำคือกิจกรรม
ครับ
รายวันคือต้องใช้กันแดดค่ะ แล้วหนูบอกเลยว่าหากันแดดที่ใช้แล้วแบบ ชอบยากมากๆค่ะ แต่พอได้ใช้ของ JUV คือแบบอยากใช้ทุกวันแล้วก็อยากเอาให้ทุกคนได้ใช้ ให้ทุกคนในครอบครัวใช้แล้วด้วยค่ะ
ใช่ไหม ทีนี้เราจะต้องถามแฟนๆบ้างดีกว่า ถ้าเป็นแฟนเบกกี้จริงๆเนี่ยต้องรู้แน่ๆเลยว่าเบกกี้ใช้สูตรไหน ของ JUV Sunscreen เนี่ยมี 2 สูตรนะทุกคน คือ 1 คือ Water Gel เนาะจะเป็นสูตรเนื้อ water นะคะ ส่วนอีกหนึ่งอันคือ Matte Fluid ก็จะเป็นตัวเนื้อมูสที่เป็นสีเนื้อ แฟนๆค่ะ แฟนๆคิดว่าเบกกี้ใช้สูตรไหน Water Gel ทุกคนตะโกนว่า Water Gel ลูก
<laughs> จริงค่ะถูกค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกเลย
ถูก
ใช่ไหม
ใช
ฉะนั้น่ ฮันนี้มัมมี่แฟนจ๋านะคะ
เก่งมากค่ะเก่งมาก
ก็ฝาก
เก่งมาก แล้วทุกคนชอบสูตรไหนคะ
เก่งมาก Water Gel เหรอฮะ อย่าลืมซื้อกลับไปใช้กันได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกดีๆแบบนี้นะจ๊ะ อ๋อเลยนี่เห็นไหมมีถือในมือแล้วด้วย
เลิศ
เลิศมาก ฝากรักจุ๊บไปด้วยนะคะ เอาล่ะ อยากจะให้คุณนิชานพูดเพิ่มเติมนิดนึง เพราะว่าเห็นบอกว่าจริงๆ จูบกับทางน้องเบกกี้เนี่ย เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยหลังจากนี้
คะ
คืออะไรคะ
อ๋อใช่ครับคือโปรเจกต์ของเราเนี่ยจะมีตลอดปีนะครับแล้วก็ทางทีมงานของเราสุดเก่งสุดขยันก็ได้
ค่ะ
plan ทำโปรเจกต์ต่อไปเรียบร้อยแล้ว แต่ คือถ้าอยากรู้ว่าเป็นโปรเจกต์อะไรนะครับก็ต้องติดตามที่ JUV X Becky
นะคะ
ตอนนี้
แต่ว่าที่สำคัญคือแฟนๆ ของเราเนี่ยสามารถได้ร่วมกับโปรเจกต์นี้อย่างแน่นอนถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับผมมีกิจกรรมให้ร่วมแน่นอน
อุ๊ย ฝากแฟนๆ ทุกท่านไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามเนอะสำหรับ Facebook Fanpage ของจุ๊บ
จูฟ X Becky
อะไรนะจ๊ะลูก
ใช่ไหม JUV X Becky
JUV X Becky ถูกไหมคะ แต่วันนี้เราใช้แฮชแท็กอะไรกันนะคะทุกคน Fun in the Sun with Becky เนาะยังไงฝากติดแฮชแท็กกันด้วย เพราะว่าก่อนที่จะเห็นว่าก่อนที่จะแบบเริ่มงาน ติดเทรนด์ worldwide อันดับหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
โอ้
โอ้โห เก่งมาก ๆ เลย ขอบพระคุณทุกคนเลยจริง ๆ นะคะ
เยี่ยมเยี่ยม
เนอะอ่ะเบกกี้จ๋าวันนี้เบกกี้มีอะไรอยากจะฝากแฟนๆไหมคะ เพิ่มเติมตรงนี้
ค่ะก็ฝากแบรนด์ JUV ด้วยนะคะ มันมีทั้งสองสูตรค่ะ Matte Fluid and Water Gel นะคะ ถ้า Water Gel หนูรู้สึกว่าใช้ได้ในทุกๆ ทุกๆวันเลยค่ะก็คือแบบ
ค่ะ
easy มากๆ แต่ว่า Matte Fluid ก็จะมีความ foundation เข้าไป ก็อาจจะใครที่ไม่อยากแต่งหน้าในวันนั้นก็ใช้ Matte Fluid ได้เลยค่ะ ก็ฝาก JUV ด้วยนะคะ
นี่ และนี่นะคะก็คือ Friend of JUV ของเรารวมถึงท่านผู้บริหารของเราด้วย ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะ คุณนิชานจะมีมอบของที่ระลึกให้กับน้องเบกกี้ด้วยนะคะ เชิญของที่ระลึกได้เลยค่ะ น่ารักสุดๆเลย ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ JUV Sunscreen นะคะมีให้เลือกทั้ง 2 สูตรเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Water Gel หรือว่าจะเป็น Matte Fluid นะคะก็เลือกใช้กันได้เลย ทุกวันอย่างสบายผิวแน่นอน เพราะว่าจะเป็นกันแดดสูตรออร์แกนิกด้วยที่จะทำให้คุณไม่แพ้ แล้วก็ไม่ระคายเคืองอย่างแน่นอนนะคะ ขอบพระคุณคุณนิชานะคะ นี่เลยน้องเบกกี้จ๋าเดี๋ยวพี่ถือไว้ให้ลูก ขอบพระคุณค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้อยู่กับเบกกี้แล้ว แฟนๆค่ะ วันนี้เรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่เราจะจับ Lucky Draw ตรงนี้เลยนะคะสำหรับกิจกรรม
Ooh.
Lucky Draw Special Moment with Becky นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการจับ Lucky Draw 3 ท่าน ขึ้นมาร่วมสนุกเล่นกิจกรรมกับเบกกี้ในวันนี้ แต่ที่สำคัญคือแฟนๆ ไม่มีใครรู้เลยว่ากิจกรรมของเราคืออะไร
แล้วน้องเบครู้ไหม
น้องเบกรู้ไหมลูก
นั่นน่ะดีนั่นน่ะดี
<laughs> น้องเบคอาจจะงงๆนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เราจะบอกน้องเบคเองนะคะ
ได้เลยค่ะ
แต่ก่อนอื่นน้องเบคจะต้องทำการกุเลกุเลก่อนด้วยการจับ lucky draw ขึ้นมาเลย 3 ท่านตรงนี้นะคะ
กุเลกุเล
กุเลกุเลเราจับเร็วลูก
สีเดียวกันเลย
เอาสีเดียวกันเลย วันนี้หนูสวยมากๆเลย อย่างสีเหลือง
Yellow
อย่างมีด
อีโต้
เอออี อย่างปลา ยากแล้วยากแล้วยากแล้ว อย่างปลา
Fish.
fish ยาก
Fish.
ยาก ได้หรือยังคะสามอันเลยลูก ชื่อคุณอะไรคะ What's your name?
Mumu.
มูมู
Really?
มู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 
Mumu?
ladies
Mumu?
มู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  โอเคสามท่านตรงนี้นะคะรวมถึงน้องเบกกี้ด้วย เดี๋ยวเราจะรู้กติกากันพร้อมกันตรงนี้เลย เบกกี้ค่ะเกมนี้นะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ๆทั้งสามท่านเนี่ย แข่งขันกันเต้น
Oh.
เต้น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 ตามเพลงเลย พอเพลงจบปุ๊บ โพสท่ากันแดดแบบสู้แดดแบบสุด
Ah. Ah, okay. So
ๆ
you're going to dance to the song, and then when pause, you have to do like a pose where it's like sun, something like that. So when the song stops, you need to do a pose.
เข้าใจไหมครับ
Oh, thank you.
โอเค
Fighting.
Fighting นะฮะ ซึ่งใครใคร ขยับตัวก่อน จะเป็นคนแพ้ ฉะนั้นพอเพลงจบแล้ว pose แล้วห้ามขยับตัวเลยนะฮะ ได้ไหมพอไหม เราต้อง translate ให้คุณพี่ฟังอีกหนึ่งรอบไหมครับ รอบแรกเดี๋ยวเราจะจับคนช้าหนึ่งคนที่ขยับตัว โอ เค
So the first round, we're going to whoever keeps moving after the song has stopped is out of the round.
เรามี translate มาบริเวณตรงนั้นแล้วนะฮะ อยากจะให้รบกวน translate ให้แฟนๆชาวจีนสักนิดนึงนะคะ ได้เลยยืนกับโซตรงนี้เลย อ่ะ บอกเขาเลยว่ากติกาของเราเดี๋ยวเราจะให้เต้น เต้นไปเรื่อยๆ พอเพลงจบให้ pose และห้ามขยับตัว พูดยืนข้างๆเขาได้เลยค่ะ โอเค เข้าใจแล้วนะฮะ ประกบเลย โซว่าต้องประกบเลย ตรงนี้เราต้องช่วยเหลือกันวันนี้ เราอยากให้แฟนๆของเรามีความสุขมากที่สุดในงานวันนี้นะฮะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
พี่โซหนูเต้นด้วยปะคะ
ครับ หนูอยากเต้นหนูเต้นได้เลยลูก
อ๋อ
บอกแล้วว่าเบกกี้ของเราไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้ว music เบกกี้ช้าสุดเลย เมื่อสักครู่นี้ใคร pose ช้าที่สุด ทุกคนเห็นไหม
หนูเอง
เบกกี้เหรอ
หนูเอง
หรือเราอีกสักรอบหนึ่งไหม
อ๋อนั่นน่ะโอเค
อีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งเนาะอีกสักรอบหนึ่งเนาะอีกสักรอบหนึ่งเนาะ โอเค ไปเลยจ้า ใคร ไม่มีเนาะทุกคนเมื่อกี้ pose พร้อมกันหมดเลยใช่ไหมคะ pose พร้อมกันหมดเลยเนาะฉะนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเพิ่มกติกา ครั้งต่อไป เราจะไม่ให้เต้นแล้วนะคะตรงนี้สามารถพูดได้เลยครับ เราจะไม่ให้เต้นแล้วแต่เราจะให้น้องเบกกี้เดินไปจ้องตา คุณพี่คนไหนหลบตาก่อนถือว่าแพ้นะฮะ เพราะว่าถือว่าวันนี้น้องเบกกี้ของเราเนี่ยเป็นแบบเป็น sun เป็นพระอาทิตย์ที่แบบมาส่องแสงให้กับทุกคนเลย ฉะนั้นทุกคนต้องห้ามหลบแสงกันนะ เพราะว่าวันนี้เราใช้ JUV sunscreen กันมาแล้วนะฮะ น้องเบกกี้พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
หนูไล่จ้องทีละคนเลย
เริ่มจาก
เริ่มจากท่านแรกก่อน อ้าว คนแรก แพ้ไป อ่ะท่านที่สองนะจ๊ะ มากันเลย ใครได้เวลามากที่สุด ถือว่าจะเป็นผู้ชนะไปนะ ฉะนั้นอย่าหลบตาน้องเบกกี้นะ ไหน เพราะว่าแสงแดดเราเนี่ยแผดมาเอาเบกกี้แพ้ เก่งมากเลยเนาะ มาอีกหนึ่งท่านเชิญเลยจ้ะ คุณพี่พูดในใจว่าเบคอยากเข้ามา ขยับแล้ว ขอบพระคุณนะคะ ชนะผู้ที่ชนะของเรา ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะวันนี้ถือว่ามาท้าสู้แดดเบกกี้กันไปเนาะไม่เป็นไรเนาะวันนี้ผู้ชนะของเราจะได้รับของที่ระลึกจากน้องเบกกี้ไปด้วย ก็คือกรอบรูปน้องเบกกี้รวมถึงลายเซ็นน้องเบกกี้ด้วย
โอ้
เดี๋ยวเราจะให้เบกกี้ทำการเซ็นกันสดๆตรงนี้เลย จ้า หนูจบลงแล้วเบกกี้รวดเร็วเนาะทำไมดีอยากจะเล่นกับพี่ๆอ๋อน่ารักสุดๆนี่เห็นไหมเอาล่ะตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันดีกว่าเดี๋ยวให้ช็อตแรกนะคะเป็นน้องเบกกี้ยืนอยู่เลยนะจ๊ะสำหรับช็อตแรกของเรานะคะเป็นน้องเบกกี้ New Friend of JUV นั่นเองนะคะหนูโพสท่าแบบแซ่บๆที่สุดเลยนะลูก โอเคสวยไหมคะ เลิศที่สุดเลยฝากไว้ด้วยนะคะผลิตภัณฑ์กันแดดออร์แกนิกดีๆแบบนี้นะคะ สำหรับช็อตที่2นะคะเรียนเชิญเพิ่มเติมค่ะคุณนิชานะคะหรเวชกุลค่ะผู้อำนวยการฝ่ายการบริหารผลิตภัณฑ์ขึ้นถ่ายภาพค่ะ สวยไหมคะ สวย อย่าลืม JUV ด้วยนะ ตรงนี้เป็นวิดีโอนะคะ อยากให้ทุกคนพูดคำว่า JUV Sunscreen พร้อมกันได้ไหม ได้นะ โอเค หนึ่ง สอง สาม เยี่ยมไว้ด้วยนะจ๊ะ ยังไงวันนี้ฝากขอบคุณทุกๆท่านเลยที่รับชมเราผ่านทางไลฟ์นะจากแฟนเพจ JUV Superfood นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
วันนี้กิจกรรมของเราตรงในไลฟ์ก็คือจบลงแล้ว แต่ว่า
อ๋อ say bye แล้วเหรอ
ยังจะลูกเดี๋ยวเรา say bye ในไลฟ์ก่อนนะลูกนะ
อ๋อ โอเค
โอเค ยังไงฝากแฟนๆนะคะ
Hi.